สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับโอโอมอีกแล้วนะครับ อยู่ที่เต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลนะครับ วันนี้นะครับโอโอมก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆให้กับลูกค้าดูนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถกระบะโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับ เป็นตัว TRD นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูรถนะครับ ก็ ขอ แนะนำเรื่องโปรโมชั่นก่อนว่าที่ทางเฮียสุพจน์ ที่จะมอบของแถมให้กับลูกค้าก็จะมี ล้อแม็กนะครับ สามารถเลือกลายล้อแม็กได้นะครับ แล้วก็จะมีดิฟฟี่หกตัวนะครับ แล้วก็มีเบาะซิ่งพร้อมติดตั้งให้ฟรีนะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเด็ดของสุพจน์มอเตอร์เซลนะครับ ก็จะมีคือออกรถศูนย์บาทนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่าย แล้วก็จะมีรถกระบะเนี่ยผ่อน ห้าพัน ทุกคันยันสิ้นปีนะครับ ลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ ผ่อน ห้าพัน ทุกคันยันสิ้นปีนะครับ ลูกค้าที่อยากได้รถใช้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับวันนี้นะครับโอโอมนะครับมากับรถ โตโยต้าวีโก้แชมป์สีดำคันนี้นะครับ เป็นรถ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆนะครับ เป็นตัว TRD ด้วยนะครับ สภาพสวยๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ เนี่ย ตัว TRD เนี่ย คือจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ แชมป์ TRD นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ สภาพนี่สวยมากนะครับ สีดำนะครับ เป็นรถสีดำนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ เอาไปหล่อๆเท่ๆ ลูกค้าเลือกลายแม็กได้นะครับ ไม่ชอบลายนี้ก็สามารถเลือกลายแม็กได้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้คือสภาพรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นโตโยต้าวีโก้แชมป์ตัว TRD นะครับ สภาพสวยๆนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งและก็ยางใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เนี่ยสภาพสวยๆลูกค้าดูได้นะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ เป็นตัววีโก้แชมป์ TRD นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เรามาดูนะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับ ตัว TRD ภายในรถนะครับ โตโยต้าวีโก้แชมป์ตัว TRD คันนี้นะครับ ด้านในนะครับเป็นพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ มีปรับโหมดที่พวงมาลัยได้นะครับ วิทยุ ซี ดี ของโตโยต้านะครับ ก็ตรงรุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้ได้ครบนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนห้านะครับ เลขไมล์อยู่ที่แสนห้านะครับ เป็นเบาะหนัง เบาะหนังด้ายแดงนะครับ เป็นโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับ Smart Cab นะครับ อ่า คันนี้นะครับมาพร้อมเสียงท่อ ลั่นๆนะครับ ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เป็นตัวที่ รุ่นยอดนิยมและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเนี่ยสภาพสวยๆนะครับพาไปชมภายในห้องเครื่องนะครับว่า วีโก้แชมป์ TRD เครื่อง สองพันห้า ดีเซลเนี่ยห้องสภาพห้องเครื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาครับ ครับเรามาดูสภาพห้องเครื่อง Toyota Vigo Champ ตัว TRD คันนี้นะครับรุ่น TRD นะครับ เป็น วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสี่ นะครับสภาพห้องเครื่องนะครับสวยมากๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับรถไม่เคยชนมานะครับไม่เคยจมน้ำนะครับสภาพสวยๆมาพร้อมแม็กซิ่งนะครับยางใหม่นะครับขอบสิบแปดแล้วก็ท่อลั่นๆให้กับลูกค้าไปเลยนะครับเนี่ยสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็น Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้นะครับออกรถศูนย์บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับผ่อน ห้าพัน ยันสิ้นปีนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับผ่อน ห้าพัน บาทยันสิ้นปีนะครับลูกค้าที่สนใจ Toyota Vigo Champ สามารถเก็บ TRD คันนี้ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่เต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลนะครับ ผมขอฝากช่องทางการติดตามหลังจากนี้หน่อยบางทีลูกค้านะครับสนใจเข้ามาดูในรีวิวนี้ก็สามารถติดตามทางช่องทางดังต่อไปนี้ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท สุพจน์มอเตอร์เซล ดอท คอม นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage รถมือสองฟรีดาวบริษัทสุพจน์มอเตอร์เซลกระบะซิ่งนะครับแล้วก็ทาง ไลน์ แอดนะครับ ไลน์ แอดสุพจน์นะครับ S U P O T ก็สามารถพิมพ์เข้าไปหาได้เลยหรือว่าทาง YouTube Channel ที่ผมรีวิวลง วันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับก็สุดท้ายนะครับลูกค้าที่จะโทรมาสอบถามข้อมูลนะครับเพิ่มเติมนะครับให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง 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 ศูนย์ นะครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง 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 ศูนย์ เบอร์โทรคุณไทยนะครับสามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่มีเงินแต่อยากมีรถต้องที่สุพจน์มอเตอร์เซลครับ ขอบคุณครับ